Audio Jungle.
วันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 นายภควัฒน์ พงษาวัฒนา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยนางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ ครั้งที่ 1/2564 ณ ห้องประชุมเทศรังสีชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดสกลนคร มีนายวิทูล นวลนุกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม โดยปีงบประมาณปี 2564 จังหวัดสกลนครได้รับเป้าหมายจำนวน 40 คน วันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 นายภควัฒน์ พงษาวัฒนา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยนางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 1/2564 ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสกลนคร เพื่อวางแผนการปฏิบัติงานในปีงบประมาณ 2564 วันที่ 12 พฤศจิกายน 2563 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ร่วมกับชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดสกลนคร ได้จัดกิจกรรมวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน มีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ 1. ทำบุญถวายสังฆทานให้กับผู้ใช้แรงงานที่เสียชีวิตจากการทำงาน ณ วัดกกส้มโฮง และวัดเทพกัญญาราม 2. กิจกรรม Big Cleaning Day ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร และ 3. กิจกรรม CSR จากสถานประกอบกิจการ สร้างความสัมพันธ์ร่วมกับเครือข่ายด้านแรงงานให้เข้มแข็ง ปลูกจิตสำนึกด้านความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน และทำกิจกรรมพื้นฐานด้านความปลอดภัยร่วมกับเจ้าหน้าที่ กิจกรรมด้าน 5 ส.วันที่ 12 พฤศจิกายน 2563 เวลา 13 นาฬิกา นายภควัฒน์ พงษาวัฒนา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมประชุมคณะทำงาน บริหารจัดการโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและภาคเอกชน โคเพเมนต์ จังหวัดสกลนคร ณ ห้องประชุมเทพรังสีชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดสกลนครหลังเก่า มีนายวิทูล นวลนุกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในการประชุม เพื่อร่วมกันหารือแนวทาง เพื่อขับเคลื่อนโครงการ เป้าหมายจำนวน 2,700 คน และได้กำหนดการจัดงานวันนัดพบแรงงาน โคเพเมนต์ จังหวัดสกลนคร ในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ขอรายงานผลการดำเนินการสร้างการรับรู้ประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 พฤศจิกายน 2563 จำนวน 5 เรื่อง มีผู้รับรู้จำนวน 6,490 คน ผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ ทางไลน์ 11 กลุ่ม มีผู้รับรู้ 1,577 คน ทาง Facebook มีผู้รับรู้ 4,555 คน รวมเพื่อนและผู้ติดตาม ทางเว็บไซต์มีผู้รับรู้ 742 คน
กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน